สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยข้อความภายในคลิป ชัยพลได้มีการพูดว่านะครับ มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่จะ อาเชื่อมั่นนะครับ ในความดีนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันเข้ามานะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ สิ่งนี้ที่ลุงพูดไปนะครับ การได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการ เขาเรียกว่า ซ่อมแซมนะครับ ส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ขององค์ปู่ให้สำเร็จรุร่วงนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ก็คงจะมีนะ กำลังใจนะครับ มีเขาเรียกว่า มีกำลังใจนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ที่ทุกท่าน ลุงพลป้าแตนอยู่ได้นะครับ ด้วยความเชื่อความศรัทธา เราเชื่อว่า เราทำดีนะครับ เราต้องได้ดีนะครับ นี่ก็คือคำพูด ภายในคลิปของชัยพลนะคะ จากประเด็นนี้ ป้ายาน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า นั่นเป็นความเชื่อ ส่วนตัว ที่คุณเชื่อว่า คุณเป็นคนดี มีบารมี แต่คุณดีจริงไหม ยังต้องพิสูจน์เพราะสิ่งที่ผ่านมามันบ่งชี้ ความโกหกปริ้นปล้อน กะล่อนตอแหล ความโลภโมโทสัน อยากเด่นอยากได้ วางอำนาจ แต่มาวันนี้ อำนาจของคุณเริ่มสั่นคลอน วันนี้คุณถึงเปลี่ยนท่าที จากโดนติงเรื่องขนเอาขยะไปขายเอาเงินมาซื้อของเข้าปากลูกตัว แต่ปล่อยยูทูบเบอร์ที่ทำงาน รับใช้ตัวเป็นอยู่ลำบาก อดอดอยากอยาก เลยเริ่มออกเยี่ยมบ้านเช่า เสื่อมโทรมของยูทูบเบอร์ คิดจะสร้างส้วมเพิ่ม หลังจากมีเสียงติ ติ่งว่า ส้วมเดียวที่นาดงดอก สกปรกโสโครก มีแต่คนไปขี้ไปเยี่ยวแต่ไม่มีใครล้างส้วม ยกเว้น ยายฮันนี่ จากไม่เคยสนใจใคร วันนี้ต้องกล่าวถึง ยูทูบเบอร์ทุกสายเพื่อรวมพลังเอาไว้ต้านอีกฝ่ายเพราะศรัทธาของ เอฟ ซี เริ่มจืดจาง มีอีกสิ่งที่ชัยพลน่าจะรับผิดชอบบ้าง คือออกมาพูดให้ชัดๆว่ายูทูบเบอร์ สามสี่ ช่องที่ยังอยู่กกอกเพราะดงดอกไม่ต้อนรับนั้น ชัยพลควรจะปรามเรื่องหลอกเงิน เอฟ ซี บ้าง พวกแมง แมง เสือสิงทั้งหลายนี่ แมงอะไร แมงดา หรือแมงทับ ยูทูบเบอร์รอบตัวชัยพล ขอกระทั่งค่าทุเรียน ชัยพลได้ทุเรียนฟรีมาตั้งหลายครั้ง แบ่งคนอื่นกินบ้าง ไม่ใช่ กักไว้ให้ลูกตัวเอง กินจนร้อนในแดก นี่คือสัญญาณระดมทุนครั้งที่สามครั้งแรก สร้างปาริจิตครั้งสอง หาทนายใหม่ครั้งที่สาม ประกอบร่างปาริจิต สร้างอาณาจักรดงดอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไม่ใช่ขัดขวางการสร้างพญานาคนะคะ แต่คนที่จะร่วมสร้างควรคิดสักนิด สร้างแล้วเป็นของใคร ที่ของใคร เฮ้อ เบื่อพวกที่งมงาย ให้จำเลยต้มตุ๋น ถ้าดีจริงไม่ต้องประกาศ โฆษณาขอเงินคนอื่นเขาหรอก ขอเงินคนอื่นสร้างในที่ดินของตัวเอง มันคืออะไรวะ รู้สึกว่าพูดบ่อยจัง ว่าเราทำดี ขอบคุณที่เห็นความดีของเราอะไรประมาณเนี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือคำถาม ถ้าผมร่วมสนับสนุนในการสร้างในครั้งนี้ ผมจะได้อะไรครับ วุย น้ำสาม ขนาดคนเกือบทั้งประเทศ พากันช่วย ต่อแขนต่อขา เพื่อให้เดินได้ด้วยตัวเอง จนป่านนี้ล่ะ ยังหาความภาคภูมิใจในตัวเอง อวดคนอื่นเขา ไม่ได้สักที วันๆนั่งรอแต่ขอทาน ทั้งทั้งทีก็ไม่ได้พิกงพิการแต่อย่างใด ไม่แปลกใจแล้ว ทำไมก่อนหน้านี้ ไม่มีแม้แต่ฝาส้วม เพราะมันเป็นแบบนี้นี่เอง ใครทำน้องขอให้เวรกรรม ตามไปลงโทษ พวกมันอย่างหนัก อย่างหนักเลยนะคะ วันนี้วันพระ ใครจะทำบุญทำทาน คิดให้ดีนะว่า ทำไปแล้ว จะได้บุญ หรือจะได้บาปกันแน่ คนดีต้องกตัญญูรู้คุณ ไม่เนรคุณ ผู้มีพระคุณ สร้างงูปั้น คือความดียังไงเหรอ สร้างในที่ตัวเอง ใครได้ผลประโยชน์ เจ้าของที่ได้ประโยชน์คนเดียว เงินทองต่างๆเข้ากระเป๋าเจ้าของที่ อยู่ในที่ตัวเอง ต้องใช้เงินตัวเองสิ ไม่ใช่ขอเงินมาสร้าง ไว้ที่ของตัวเอง ขอทานชัดๆระดมทุนขอบริจาค แต่สร้างใส่ที่ตัวเอง คนโอนคงคิดแล้วสินะ ส่วนตัวหรือส่วนรวมฮ่าฮ่าฮ่า คนที่จะริเริ่มสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนอื่นกราบไหว้บูชาต้องมีคุณธรรมขั้นสูง นี่คนสร้าง ยังละกิเลสยังไม่ได้ ลักโลภโกรธหลงมีครบ สิ่งที่จะสร้าง จะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง กลุ่ม เอฟ ซี จำเลย ก็งมงาย ไม่ลืมหูลืมตา แยกแยะไม่ออก กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ไปช่วยมันก็เข้าข่ายหลอกลวง ว่าสิ่งปูนปั้นคือของศักดิ์สิทธิ์ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง กรรมจะตามทันกลุ่มยูทูบเบอร์สายนี้ ที่ไปหลอกให้ชาวบ้าน มางมงาย ไม่มีใครใหญ่กว่ากรรมแน่นอน อันที่จริง มันไม่แตกต่างกันเลย กับพญานาค ที่เขาปั้นเพื่อความสวยงาม ตามที่ท่องเที่ยว นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ